เมนูแกลเลอรี่เป็นรูปภาพกิจกรรมของธุรกิจอสังหาที่ผ่านมาของสมาชิกค่ะ อันดับแรกเลือกรูปภาพแกลเลอรี่จากแฟ้มของสมาชิกได้เลยค่ะ ใส่ชื่อแกลเลอรี่ได้เลยค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มเพิ่มแกลเลอรี่ค่ะ สมาชิกสามารถกดปุ่มเลื่อนรูปภาพแกลเลอรี่เพื่อสลับตำแหน่งรูปภาพได้ค่ะ จากนั้นสมาชิกลองไปที่หน้าเว็บไซต์อสังหาของสมาชิกได้เลยค่ะ แล้วกดปุ่มแกลเลอรี่จากเมนูด้านบน จะแสดงหน้ารูปแกลเลอรี่ ลองคลิกที่รูปแกลเลอรี่จะแสดงรูปแกลเลอรี่ขนาดใหญ่ค่ะ สำหรับเมนูแกลเลอรี่ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ